กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่างต้อมด้วยนะครับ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 
โอเค มุมนี้นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ แฟนพันธุ์แท้นกเขา แล้วก็ไก่ชน แล้วก็ช่างทำกรงนก แล้วก็ช่างทำสุ่มไก่ ทุกๆท่าน และ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามมา ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามช่างต้อม คนขายสุ่ม Family ก็ขอบคุณที่ เข้ามาสนับสนุน คนบ้านนอก ช่างบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งที่ เก็บตัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี ได้มาเผยแผ่ ความรู้แล้วก็ มาแนะนำฝีมือในการทำกรงนกแล้วก็ สุ่มไก่นะครับ หนวดเขาอาจจะรกรุงรัง แต่ อย่างนี้นะครับดี พอโกนแล้วมันก็ขึ้นโกนแล้วก็ขึ้นปล่อยมันไปเลย ขี้เกียจโกน <laughs> ก็เมื่อตอนกลางวันก็ลงคลิปไปนะครับว่ากรงนกเขาชวารูปแบบใหม่ของช่างต้อม ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือ การ ทำสีพ่นสีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แล้ว พอวันนี้ก็ ซื้อยามากินแล้วก็ หยอดตาก็รู้สึกว่าตา ไม่บวมเลยเนาะ ก็โอเคไม่บวมก็ดีขึ้น มันอาจจะเพ่งมากแล้วก็ใช้สายตาเยอะแล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วย แต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ ผมไม่เคยเป็น ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมา สารพัดเป็น <laughs> โอเคครับเข้าเรื่อง เรียบร้อย กรงนกเขาชวา อันนี้ ผมตั้งชื่อเป็นทรงชมพู่นะครับเนาะ มันจะคล้ายกับลูกชมพู่ก็เลย ถ้าไปตั้งชื่ออย่างอื่นมันก็ มันจำยากก็เอาชมพู่ไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้ก็ ก็ใส่ก้นนี่ครับ ก็ก็ใส่ก้นเขาเรียบร้อย จะให้ดู อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ คือทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ปกติกะว่าจะเสร็จประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม แต่เสร็จเร่งเสร็จก่อน พอดี กินยาแล้วก็หยอดตาแล้วก็ไปนอนพักแป๊บนึงก็ตื่นมาก็โอเคดีหาย ก็ถือว่าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตา ก็ต้องพักผ่อนต้อง ให้สำคัญมันเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรา คือลูกตา <laughs> สำหรับช่างต้อมนะ ตาแล้วก็ปาก แล้วก็ท้องเนี่ยสำคัญที่สุด มีตาแต่ไม่มีกิน ก็ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> ต้องมีกินก่อนนะ ก็คือ ประตูครับ ประตูนี่สี่นิ้วนะครับ ความกว้างมันสี่นิ้ว ก็จะน่าจะ คือผมจะไม่ให้เปิดขึ้นไปสุดตรงนี้ เพราะว่า นกเขาชวามันตัวเล็กใช่ไหมครับ ก็ จะทำล็อกให้ถึงแค่นี้ กว้างสี่ เวลาเปิดขึ้นก็สี่นิ้ว ข้างๆก็สี่นิ้ว แต่ใครจะ ผมล็อกได้แค่สี่นิ้ว อาจจะสี่นิ้วครึ่ง ประมาณนั้นนะครับ ปิด แล้วก็ มันอาจจะ ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ตากแดดนะครับ ถ้าตากมันก็จะไม่ฝืด เพราะว่า มันจะเผื่อตากแดดด้วย ถ้าตากแดด ไม้มันแห้งมันก็จะ มันจะหดตัวแล้วก็จะพอดี คอนข้างใน ทำลายเรียบร้อยครับ คอนนี่ <coughs> คอนส่วนมากนกมันจะนอนคอนสั้นนะ ใช่ไหมครับ ผมว่านะ คอนสั้น คอน คอนคือตรงนี้มันปีนเข้ามากินข้าวหรือว่ามันเข้ามาเดินเล่นนะคอนยาวเนี่ย ผมจะทำเล็ก เล็กกว่าคอนนอน ไอ้คอนนอนเนี่ยผมจะทำใหญ่หน่อยนึง เพราะว่าต้องทำให้เขาเหยียบพอดีพอดี จะได้ไม่ลื่นประมาณแบบนี้ เท่าที่ผมก็ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงนกมากเท่าไหร่ แต่ ศึกษาเอาครับ อ่านหนังสือเอา ก็ศึกษาดู ดูแอด นกเขาช่องโน้นช่องนี้ที่เข้ามาติดตามช่างต้อมนะครับ ผมจะเข้าไปดูไปศึกษาดู ก็ ก็ฝาก ติดตาม คนที่รักนกรักไก่นะครับช่วยกัน สนับสนุนกัน ให้ อนุรักษ์ กรงนกอนุรักษ์คนเล่นนกเล่นไก่อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยนะครับช่วยช่วยกันนะครับ ฝากช่างต้อมด้วยครับหน้าใหม่ <laughs> ก็ ดูไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆผมใช้ไผ่เหลืองนะครับ แต่ต่อไปอาจจะหมด เพราะไผ่เหลืองมันหายาก และก็ไม่ค่อยมีใครเอามาทำเพราะว่ามันคม มันทำยากมากคมมาก บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมที่จะหัดทำก็ต้องระวัง ระวังระวังนะ คือ ถ้าลอกลอกติวมันออกมาเนี่ย มันโกนหนวดได้นะ ไผ่เหลืองเนี่ยคมมาก ผมเคยเคยบาดตรงนี้ จะมา <coughs> ตัด แล้วก็ดึง ดิวมันขึ้นมาผมนึกว่าจะไม่คมนะมันหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วตรงนี้ จะเป็นแผลเป็นตรงนี้ เข้าไปลึกเลือดไหลเต็มเลย ก็โอเค เดี๋ยวจะวัดขนาดที่ดูนะครับ ก็รบกวนประมาณไอ้สิบนาที ความสูง ก็วัดให้ดู <laughs> เห็นก็ทำก็ทำตามเขา แต่รู้ว่าว่ามันขนาดเท่าไหร่แต่ก็วัดให้ดูเลยว่าเท่าไหร่นะ ก็ ความสูงยี่สิบเก้าเซน นะครับ ความกว้าง ความกว้างตรงที่คอนมันนอนเนาะ ความกว้างมันจะอยู่ เท่าไหร่สามสิบ ห้าเซนสามสิบหกเซน ตรงคอตรงหัวมันนี่ก็ประมาณ ยี่สิบสามเซน นะครับ ห้าสิบแปดซี่ หัว บนหัวเท่ากันครับแต่หัวนี่ผมจะทำให้มัน รับ เวลาใส่ หัวกลึงเข้าไปมันจะได้สวย ตอนแรกผมจะทำงี้ ถ้าทำงี้ ใครๆดูมันก็สวยใช่ไหมครับมันก็โดนตาแต่มันดูแล้วมันมัน มันนุ่มนวลเกินไปมันไม่ดูแล้วมัน ไม่ ไม่เหมือนผู้ชายอะ ไม่แมนอะแต่ถ้ามันทำแบบนี้มันดูมันแมนไง สวยดี เชื่อผม ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ เมื่อตอนกลางวันก็ อาจจะไม่ยังไม่มีใครชอบหรือว่าไม่มีใครเห็นนะ ไม่แพงเท่าคิด เล็กใหญ่เท่ากันหมดเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อแต่ ผมจะเพิ่มราคาเข้าไปใต้ลิงก์ด้วย ลืมโอเคนะครับ ก็ กรงนกเขาชวาก็เสร็จ เสร็จสิ้น แต่มันจะเหลืออยู่สองกรงจะเร่งทำห้าวันให้เสร็จ แล้วก็จะได้พ่นสี ก็คือ กรงจักรทรงโปร่ง ที่เป็นหัวกรงจักรนะครับที่มีลายบนหัวนะ ตัวนั้นน่ะ คือออกแบบใหม่ผมว่าตัวนั้นจะขายดี แต่เพิ่ง ลงไปไม่ถึงสองวัน เขาจองกันหมดแล้วตัวนั้นน่ะ แล้วฟักทองฟักทองก็ พี่ เอฟ ซี ที่ เข้ามาสั่งเนาะเดี๋ยว ผมจะลงคลิปให้ดู ให้ติดตามดูตลอดเลย เพราะว่าสินค้าที่ผมทำผมจะลงคลิปให้ลูกค้าดูตลอด ให้ลูกค้าติดตามดูตลอดว่าผมกำลังทำให้คุณอยู่ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรัก ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเอง ตั้งใจทำ แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพแล้วก็อาชีพการงานแล้วก็ ถูกหวยกันไหมครับวันนี้ <laughs> ผมไม่เล่นการพนันนะครับถามเฉย ครับสิบนาทีจะสิบเอ็ดนาทีแล้วไม่มีอะไรมากก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดให้สมดังปรารถนาทุกประการ นะครับ ทางต้อมไปเลยลาแล้วครับสวัสดีครับ
ติดตามด้วยนะคะ
พูดอีก พูดอีก
ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ